สวัสดีครับ อยู่กับช่อง RC อีสานนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้ารถขุด SANY นะครับ SY215C นะครับกำลังจอด รอรถดั้มอยู่นะครับ มาพอดี ด้านนั้นก็เป็น SANY นะครับ SY215C นะครับ เหมือนกัน ทำงานอยู่ใกล้ๆกันเลย เรามาดูนะครับว่าเขาจะใส่เยอะแค่ไหน จัดเต็มอุ้มครับงานนี้ ก็รถดั้มก็มีวิ่งกันอยู่หลายคันนะครับ ทั้ง 10 ล้อทั้ง 6 ล้อ เรามาดูเจ้า SANY กันต่อ ก็ถือว่าเป็น อีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับสำหรับ รถขุด SANY จากเมืองจีน ออกตัวกันไปแล้วครับ มีพี่หลงนะครับกระบะแดงเข้ามาอีกคันหนึ่ง ไล่ตามกันไปนะครับ กับ ฟูโซ่ ดู ไหวหรือเปล่า มีฟูโซ่นะครับไล่ตามไปติดๆ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ เรามาดูฟูโซ่นะครับของ6ล้อกันบ้าง อันนี้น่าจะตักที่2นะครับเมื่อกี้ไม่ได้ดู 6ว่า6ล้อเขาใส่กี่ตัก น่าจะ 3-4 ตักนะครับ เต็มเต็มอุ้ม โอ้ ยังไม่พอครับ5 ตักนะครับจัดหนักจัดเต็มกันไปเลย เอายังไม่พอ สายแบกของแท้ครับ6 ตักนะครับโอเค โอ้ยดูการออกตัว ดูว่าจะขึ้นบ่อไหวไหม โอ้แรงครับแรง โอ้ไม่ธรรมดา อ่ะก็ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องอาซีสารด้วยนะครับผม สวัสดีครับ